ช่วงมุสลิมทัวร์สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา กลุ่มแม่บ้านเครื่องแกงตำมือหมู่ที่ 6 ตำบลเกาะแต้ว อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ได้รวมกลุ่มกันนำวัตถุดิบในท้องถิ่นมาแปรรูป เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มจากภูมิปัญญาชาวบ้าน เกิดเป็นเครื่องแกงตำมือที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น โดยใช้พริกสดทำให้เครื่องแกงมีรสชาติเข้มข้น ตามแบบฉบับชาวใต้ดั้งเดิม ซึ่งผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพดี สะอาด ไร้สารกันบูด โดยในภาคใต้มีภูมิปัญญาที่เป็นจุดเด่นในเรื่องของอาหารคาว ที่มีรสชาติเผ็ดร้อน เนื่องจากการปรุงรสชาติด้วยเครื่องแกงที่เรียกว่าเครื่องแกงปักใต้ ซึ่งมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์เฉพาะภาค ในปัจจุบันนี้ อาหารปักใต้ได้รับความนิยมอย่างมาก มีการจำหน่ายอยู่ทั่วไป เช่น แกงส้ม แกงคั่วกลิ้ง และแกงไตปลาเป็นต้น แกงเหล่านี้พื้นบ้านหากินได้ทั่วไป และได้รับความนิยมแพร่หลายไปยังภูมิภาคอื่นๆ โดยมีเครื่องแกงเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการประกอบอาหารเหล่านี้ และเครื่องแกงปักใต้ ตลอดจนผลิตภัณฑ์กลุ่มเครื่องแกงปักใต้ เช่น แกงเผ็ด แกงกะทิ แกงส้ม ถือเป็นสินค้าอีกอย่างหนึ่งที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก
คือเริ่มมาจากอาชีพเสริมของกลุ่มแม่บ้านของเรา เพราะว่ามีผู้หญิงเยอะที่ว่างงานตอนนั้นก็เลยอยากให้กลุ่มแม่บ้านของเรามีรายได้ตอนนั้นก็เลยจัดตั้งทำเป็นกลุ่มแม่บ้าน โดยครั้งแรกเขาให้เราทำเป็นปลาเส้นสวรรค์น้ำพริกนรกอย่างนี้แต่ว่าวัสดุของเรามันไม่ตอบโจทย์ ก็เลยแบบว่าหมู่บ้านของเรามันจะมีเกษตรอยู่ด้วยค่ะ ก็เลยอยากให้ชาวบ้านทุกคนมีรายได้เสริมตอนนั้น แล้วก็ปลูกตะไคร้ปลูกพริกจะได้เอามาขายในกลุ่ม และจะหมุนเวียนให้เรามีรายได้ในตอนนั้น ก็ในตลาดนัดชุมชนและก็ร้านค้าจะซื้อกันในสมาชิกในกลุ่ม จะเป็นคนขายในท้องตลาดและร้านค้าทุกอย่าง แต่ถ้าว่าเกิดว่าต่างละหมู่บ้านเขาต้องการแกงส้มเขาก็จะสั่งมาเราก็จะทำให้ค่ะ แกงส้มกะทิผัดเผ็ดค่ะ3อย่าง เพราะมันเป็นของพื้นบ้าน ในสมาชิกในกลุ่มในบ้านของเรามีฮาน เราจะไม่สั่งเครื่องข้างนอก เราจะทำกันเองผลิตเอง แล้วก็ซื้อแต่วัตถุดิบมา เวลาเราผสมเราอะไรเราก็จะช่วยกันทำกันในกลุ่มมีอาชีพไม่ใช่อาชีพเสริมแล้วตอนนี้แต่จะเป็นอาชีพหลักแล้ว เพราะว่ามันจะขาดไม่ได้เลยค่ะ มันจะไว้ได้ไม่นานค่ะ เดือนหนึ่งถ้าอยู่ในตู้เย็นแต่ถ้าอยู่ข้างนอก7 วันค่ะ
กลุ่มเครื่องแกงตำมือเนี่ยจุดประกายเริ่มแรกที่เกิดขึ้นเนี่ยสืบเนื่องจากพี่น้องมุสลิมเราเนี่ยอาชีพหลักก็คือเกษตรกรก็คือกรีดยาง แต่เมื่อช่วงหลังจากกรีดยางเนี่ยมีเวลาว่าง ก็เลยอยากจะหากิจกรรมที่ทำร่วมกันนะครับ เพื่อหารายได้เสริมก็คือร่วมกันคิดที่จะทำกลุ่มเครื่องแกงมือปลอดสารพิษด้วย นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราเองท้องถิ่นเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องนี้ ก่อตั้งมาจนกระทั่งว่า มีกลุ่มสมาชิกเนี่ยเกือบ100 คน แล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้เสริมให้กับกลุ่มอาชีพต่างๆนะครับให้กับกลุ่มเครื่องแกง และที่สำคัญที่สุดนอกเหนือจากการที่ทำกลุ่มเครื่องแกงแล้วเนี่ยสมาชิกในกลุ่มเนี่ยก็สร้างเป็นการมีส่วนร่วมโดยการเป็นจิตอาสาที่ช่วยเหลือกลุ่มสังคมต่างๆ โดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลเกาะแต้วไม่ว่าจะมีกิจกรรมฮานมัสยิด หรือกิจกรรมทางสังคม ก็จะกลุ่มเหล่านี้จะเข้าไปเป็นกลไกในการขับเคลื่อนที่ช่วยเหลือสังคม แล้วสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ 1. สามารถต่อยอดสวิงให้กับกลุ่มต่างๆ อย่างเช่น ก่อให้เกิดกลุ่มเกษตรกรที่สามารถปลูกตะไคร้ปลูกพริกปลูกอะไรที่จะสามารถส่งต่อให้กับกลุ่มเครื่องแกงนะครับ ซึ่งสามารถทำให้คนในชุมชนเนี่ยมีรายได้เสริมขึ้น มีอาชีพเพิ่มขึ้น นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด พื้นที่ไหนในประเทศไทยนะครับ หรือท้องถิ่นไหนสนใจที่อยากจะมาดูฮานนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของการท่องเที่ยวก็ดี หรือว่ามาดูเรื่องของกลุ่มอาชีพ วิถีชุมชนของตำบลเกาะแต้วเนี่ยผม ยินดีต้อนรับนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ซึ่งผมเองก็พร้อม รวมถึงพี่น้องประชาชนนะครับ ที่ก็พร้อมที่จะต้อนรับ ทุกท่านนะครับ ด้วยความเต็มใจยิ่งครับ